ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ของก็มาถึงแล้วในส่วนหนึ่ง นะ ก็ยังมาไม่หมด อันนี้มาก่อนส่วนหนึ่ง เป็นหนังสือที่เราสั่งแยกต่างหากหลังจากจบงานหนังสือเนาะ ของก็มาส่งให้สักพักแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แกะ เพราะว่ารออีกกล่องนึงมา แต่ทีนี้ เราฝากคนในกลุ่ม Facebook หิ้วจากร้านหนังสือ มันก็เลยอาจจะได้ช้าหน่อยเพราะออเดอร์มันเยอะ เราก็เลย อันเนี้ยมันเป็นอันที่เราสั่งใน Shopee ไง มันก็เลยมาส่งเร็ว เราก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะ จำได้ว่าสั่ง Dr. Stone ไปสำหรับเล่มที่ขาด ช่วง ของอะไรมาก็คือเราทีนี้เรารอไม่ไหวละไอ้ที่เราฝากหิ้วต่างหากอะเราก็เลยจะมาแกะให้ดูในวันนี้ เพราะว่าแบบ คือ part เนี้ยก็จะแบ่งเป็น 1.5 นะ เป็น part 1.5 เพราะแบบ มันจะได้แบบมีอะไรลงได้ไง คือไม่ได้ขี้เกียจหรอก แต่คือของมันยังไม่มาส่งเว้ย เข้าใจไหม ถ้าของมันมาส่งแล้วอ่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก คือทักไปแล้วเรื่องหิ้วอ่ะ ก็คือฝากหิ้วเขาไปไง ก็ต้องรอของมา แต่คือเราก็โอนตังไปแล้วแหละ เราก็ต้องรอของมา แต่อันนี้เราสั่งใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นหน้าร้านไว้ให้ว่าเราสั่งร้านไหน โอเค กล้องมันดูสั่นๆไหม นี่ ได้มาแล้ว สั่งไป4เล่มแล้วทุกคน ห่อมาดี ห่อมาดี คือคลิปนี้ ก็จะบอกว่าเสียงเบาหน่อย เพราะว่า อากาศร้อนจริงอะไรจริงนะตอนนี้ แบบ ก็ สั่งไป4เล่มนะจ๊ะ เป็นเล่ม อะไรบ้างวะเนี่ย เล่ม7อันนี้เล่มอะไรอ่ะ นี่เล่ม8 7 8 9 แล้วก็12ที่เราสั่งไปนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่คั่นหนังสือนี่ได้ทุกร้านเลย มีจนจะแบบจะไม่รู้จะไปเก็บไปไหนแล้ววะที่คั่นหนังสือ ราคาถูกนะร้านนี้ เพราะว่าราคามันจะถูกจากปก อันนี้เป็นเล่ม7 8 9 แล้วก็ 12 นะคะ นี่ ที่เราสั่งแยกจากงานหนังสือต่างหาก ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากแหละ ก็ต้องเดี๋ยวรออีกส่วนหนึ่งอีก3เล่มนะทุกคน อีก3เล่มมา อันนั้นเราโอนเราฝากหิ้วไปเรียบร้อยละ อันนี้มาก่อน4เล่ม ก็เหลืออีก3เล่มจะตามมาทีหลังเนาะ ตอนนี้ได้มาแล้ว4เล่ม ก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยละกัน เพราะว่าที่ซื้อมาใน part แรกอะ อันนั้นก็แกะหมดแล้วแหละ เพราะว่าอยากจะอ่านแล้วไง ตอนนี้มีเวลาได้อ่านแล้ว ก็เลยแกะไว้ นี่ ชอบกลิ่นหนังสือใหม่ feel มันได้ความรู้สึกมันดีส่วนมากเราจะเป็นสายดองนะจ๊ะ ไม่ได้สายแบบซื้อ เราจะเป็นสายดองมากกว่า คือซื้อมาก็ดองไว้อะ เพราะว่าจะไปอ่านต่อนะ เพราะว่าดูเมะจบไปแล้วนานแล้ว แล้วก็แบบตอนจบมันคาใจไง เราก็อยากรู้ว่าถ้าต่อไปเซนคูจะรับมือกับตัวโกงยังไงเนี่ยเนาะอันนี้เลข12อีก3เล่มที่จะตามมาก็จะเป็น My Hero เล่ม23กับพ่อบ้านสุดเก๋าเล่ม1กับเล่ม2เนาะ ก็ตามนั้นแหละที่จะมาทีหลังเนาะ ก็จะเป็น part 2 part สุดท้ายพอดี อันนี้เป็น part 1.5 เป็น EP ที่ 1.5 อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะ ก็จะซื้ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละ ก็จะซื้อแล้วก็มารีวิวให้ดู นี่ใน12โอ้ย ชอบจังเลยหนังสือใหม่ๆเนี่ย โอเคนะ 7 8 9 12 ตอนนี้ก็มีครบแหละ โอเค ก็มารีวิวให้ดูตามนี้นะ ให้เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้า EP สุดท้าย อาจจะนานหน่อยเพราะว่าของยังไม่มาเนาะ แต่อันเนี้ยของมาได้สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้แกะ ก็ยังมาแกะให้ทุกคนดูเพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบเฮ้ยเราดูพร้อมกัน แกะพร้อมกันอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ของสยามอินเตอร์ดูขนาดโลโก้ยังไม่เหมือนกันเลย โอเค นี่ Dr. Stone งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ อากาศมันร้อนนะช่วงนี้ประเทศไทย ก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ เรื่องโควิด ป้องกัน บ๊ายบายค่ะ